มาบัดนี้พี่น้อง ข้าวแลงมื้อนี้ อัน ได้ต้ม ต้มไก่แต่ว่า บ่แม่นไก่แท้นะ เป็นโครงไก่ เออ นี่ล่ะ โครงไก่ซื้อมาจากตลาดพู้นละ ซื้อมาสองโครง จ่งไว้โครงหนึ่งในตู้เย็นอีก แล้วมาเอามาต้มโครงเดียว อืม ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเฮ็ดแบบคือจั่ง ต้มไก่บ้านนั่นล่ะ แต่ว่า มันหั้นเป็นโครงไก่เนาะ มันก็แซ่บอยู่ อืมแซ่บอยู่ดอก อืม กินกินแบบง่ายๆประหยัดประหยัด ส่ำนี้ล่ะ <coughs> ฮ้วย กินง่ายๆประหยัดประหยัดส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <coughs> โอ๊ย กินอิหยังก็สมัครช่วงนี้ อืม แซ่บดีอยู่ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ต้มคือจั่งต้มไก่บ้านนั่นล่ะ แต่ว่าหั้นบ่แม่นไก่บ้านซื่อซื่อ แซ่บได้คือกัน แบบนี้ อื้อ บ่ได้ซดน้ำร้อนร้อน โดนหลายมื้อแล้ว มื้อนี้เราได้กินแซ่บคัก อ้าย มีแรง ซดน้ำร้อนร้อนมีแรง คันมีคนอร์ใส่สิแฮ่งสิแซ่บกว่านี้ อันนี้บ่มีคนอร์ซื่อ อืม น้ำต้มก็ อืม น้ำต้มก็สมดีพี่น้อง สมปุลุยเลยแหละน้ำต้ม เพราะว่าใส่ทั้ง ใส่ทั้งยอดมะขามอ่อนทั้งอั่นมะขามเปียกนำ บัดนี้รสชาติมันก็เลยออกมาแบบ เปรี้ยว เปรี้ยวแซ่บ อ้าย สุดยอด มีแห้งหัก อ่า โอ้ยอิ่มแล้ว แน่นท้องแล้ว อ่อมใส่ผักชีก็เป็นตาแซ่บเดะผมว่า อ่อมใส่ผักชีลาวหลายๆ เดี๋ยวสิอ่อมอยู่มื้อรุน มื้อนี้เอาแบบต้มใส่ใบมะขามไปก่อนมื้อนี้ อืม ยังในหม้อก็ยังเหลืออยู่ บ่ทันได้หมดเดะ แต่ว่าก็เอาไว้ถ้ากิน อุ่นกินพู้นล่ะมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าต่อรอบสอง โครงไก่โครงเดียว กินได้สองคาบ กินแลง คาบแลงแล้วก็คาบเช้า มื้ออื่นเช้าอีก นี่ล่ะ ประหยัดสุดสุด ประหยัดไว้ดีแล้ว มื้อเช้าก็อุ่นกินอีก แจ่วก็แจ่วถ้วยเก่านี่ล่ะ <laughs> บ่ถิ้มเดะนี่ กินไปกินมาเผ็ดพี่น้อง จักเผ็ดหยัง เผ็ดแจ่วหรือเผ็ดน้ำต้มบุนี่ แยกบ่ออกเลย